สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
อืม แม่ แฟนคลับถามมามาบอกตอนโทรนำลูกชายให้ฟังแหน่ว่าซั่น <laughs> ตอนมื้อแรกมาหาแอนอรดีมาโทรเว้ากันนะ บ่หลับบ่นอนโทรฮอดแจ้งเลยติ
โทรอยู่ คือน้ำลูกเลยลูกบ่เคยไปกลางคืนใส่เทียเนาะก็ต้องโทรตัว
เออ
โทรหาเพิ่งให้กูแล้วลูกอมเนี่ย แม่ว่ามันจิดีคักบ่แม่ว่า
แม่มาเว้ามาเว้าให้แขนเพิ่นเห็นหน้าพร้อม เดี๋ยวแม่มึงเจ้าซื้อบัตรกลุ่มปิดดูนี่ ยี่สิบบาทแล้วสิเปิดกลุ่ม
เอาโทรหาเบิดขึ้นเบิดบ้านพุ่นเหรอพี่น้องเอ้ยลูกเขาบ่เคยไปใส่เทียเนาะ
เออมื้อมื้อแรกผมผมมาเนาะผมมาผมบ่ได้บอกไผเลยเดะว่าสิไปไสแม่นบ่
อืม
เออแต่ว่าบัดนี้ค่ำแล้วแม่เลยโทรมา
ว่าอยู่ว่าแม่ผมไปกินข้าวไปเมืองเด้อสิมาเพิ่นว่า
อืม
มิดซีรีก็เลยโทรหาตัวนี้ โทรจังได๋ทางเที่ยก็ติดบ่รับจังซี่ใจสิขาดแล้วผู้เป็นแม่น่ะนะเพราะว่าลูกบ่เคยไปใส่ข้างขึ้นข้างแรมเนาะคันบ่ไปล่ำนี่ ป้าดนี่คิดดีคักแล้วบ่แม่ว่าบ่คิดว่าเขามาหาอะไรดีพร้อมเด้
เออ
เขาบ่ได้บอกว่าสิมานี่วันเถาะแต่ว่าบอกว่าไปกินข้าว
อืม อืม
ซื่อๆ ว่าซั่นว่าโอ๊ยข่อยใจสิขาดข่อยไม่ลูกข่อยเนาะ ข่อยก็เป็นนำธรรมดาล่ะลูกเนาะ คันรู้จักเขาจังซี่ข่อยก็สำบายใจแล้วซุมื้อนี้ดีใจอยู่ ตะกี้ก็ข่อยสิว่าบ่อยากให้เอานั่น ข่อยย้านเอาละดีบ่เอาแล้ว
อืม
เรามาล่ำบ่ทันได้มีชื่อเสียงเนาะเขาก็ดังเขาก็เทิงก็สวยก็งามพร้อมเทิงเขาก็ เป็นคนดังในเพลงในหยัง เอฟ ซี เขาก็หลายเจ้าของหยัง
อืม
หูหมาตาไก่เนาะเขาก็บ่ทันอยากให้ว่า เพิ่นสิเขาก็คิดได้ว่าเขาสิเอาอยู่บ่สิเอาอยู่บ่ข่อยว่า คิดคักเราไปเดี๋ยวนี้ข่อยว่าจั่งซี้เบิ่งกันคักแล้วติเพิ่นไปถามแม่ที่แรกเนาะ
เออ
เบิ่งเขาคักแล้วติข่อยว่า เขาสิเอาเฮาอยู่ที่เฮามาขี้ร้ายแท้ชื่อเสียงก็บ่ทันมีคือเพิ่นหาได้อยู่แต่ว่าหาได้หนี้สินเฮาก็หลายไผสิมาใส่หนี้ใส่สินซอยเจ้าว่ามันได้อยู่นี่ เจ้าก็เว้าตลอดเนาะคันเอาอยู่คันมีผู้มาใส่หนี้ใส่สินซอยผม
อืม
หนี้ท่วมหัวพุ่นเนาะพี่น้องอันควักดาววีผมมันหนีแม่ตัวสิดึงลงมาตัวสิบิดเอา ข่อยก็ย้านคนว่า
เออ
ไปอันไปเกาะคนดังกินแล้วอาศัยเขามาใส่หนี้ซอยเจ้าของตี
อืม
ข่อยย้านคนว่าเนาะก็คิดนำตัวลูกข่อยแม่เนาะ
อืม
ว้าย แต่ว่าข่อยเคยถูกเคยยากมาก่อนเนาะว่าแต่บ่เป็นหนี้หลายปานนี้
อืม
เอาหนี้เฮ้ยยายเว้าตัวหลายคัก ข่อยบ่อยากเว้าดอกหนี้ก็หลายคักอีหลีเขาว่าข่อยสิบ่เป็นคนพู้นแหล้ว
อืม เออ
ลูกก็ว่า
โทรนำเลยติมือแรกโทรนำบักคักเลย
โทรนำบักคัก เฮ้ยหูเมียมื่นตาขึ้นไปก็จับโทรศัพท์ก่อนโลดแล้ว
อืม
โทรหาเลยหา กันบัดรับก็ใครอยู่ บัดบ่รับนี่โอ้มันเป็นพ่อเป็นแม่หยังจังบ่รับโทรศัพท์มันไปอยู่ไสข่อยว่า มันมันขับรถตกทางหรอบ่ข่อยขึ้นนำ วันนี้ตัดสินใจว่าเออกูนอนตื่นขึ้นมื้อเช้าขันมากูก็ว่าลูกยังล่ะขันบ่มากูจะไปเศร้าหาทางโรงพยาบาลทางไหนเนาะ <laughs> คิดว่าแต่ลูกสิไปตกถนนตอนนี้บ่ได้คิดแนวอื่นเลย
เออ
บัดนี้อยู่ต่อมาหลายมื้อเขาเลยมาเว้าเลี้ยงเขามาหาเอาละดีนี่ล่ะ
อืม
มาถามกันนี่ล่ะเขาก็ว่าเขาจะเอาอยู่ตี
อืม
เฮาคือพ่อจำนี้หนี้สินก็หลายผู้ใดจะมาปลดหนี้ปลดสินซอย เขาจะอาสามาใส่ซอยเฮาอยู่บ่มีอยู่ตีเขาว่าจั่งซี้ ปาดบืนบกบืนบากบืนจนว่าสิตายเนาะ
บัดนี้อั่นพาอรดีไปบ้านเที่ยแรกเด้
ป้าอรดีไปบ้านที่แรกอะ มันก็เป็นจังซี่วะ
อืม
มันคือมาว่าข่อยว่า
อืม
ข่อยคิดผู้เดียวแต่ว่าข่อยก็เว้าสู่ผู้ใดฟังดอกของก็เว้านี่แหละ คือกล้ามาวะข่อยว่า เขาก็ผู้สวยผู้งามลูกเอ้ยสิได้เขาบ่แม่ว่าเทิงเขาก็เป็นคนดัง
เออ
เอฟ ซี เขาก็หลาย ชื่อเสียงก็ดังกลางคนรู้จักทั่วประเทศ
เออ
ไม่ ได้อีหลีวะ <laughs> ได้อีหลีเลยขอยบ่กล้าเว้าสู่ใดฟังดิ
ตอน ตอนแรกเพิ่นไปหาเนี่ยคือผมผมมาออกจากโรงพยาบาลเนาะแม่นบ่เพิ่นไปอยู่บ้าน
อืมออกจากโรงพยาบาลเพิ่นนั่นไป
อืม
เขาก็สิมาหลายเที่ยอยู่ดอกตอนอยู่โรงพยาบาลเขาก็สิมาอยู่แต่ว่า
แม่บ่ได้มาเฝ้ามันโควิดพร้อมตอนนั้น
เพิ่นก็ย้าน อืมเทิงมันโควิดเทิงเพิ่นก็คิดว่าย้านแม่นี่รับบ่ได้อิหยังซี้นะที่จริงข่อยเว้าซื่อๆเดะข่อยรับได้เบิดแต่ว่า เทิงมันเป็นโควิดแต่ชั่วข่อยสิขึ้นมาได้เขาแห่ดังข่อยจะว่าเจ้าหม่องพี่น้องก็มาหาลูกจะบอกข่อยจามปิดปิด
อืม <laughs>
ลูกก็มาอยู่โรงพยาบาล ข่อย สู้ตายดิลูกข่อยพาสู่พาบืนพาบืนบกบืนบาก
อืม แม่เราบ่ได้มีปัญหาดอกผมฮักไผเราก็ฮักผู้นั้นล่ะแต่ว่าคือคือความเป็นผู้ใหญ่เนาะ
ข่อยนี่บ่เคย บังคับจิตใจลูกจักอย่างเดิอีหยังก็สร้าง แม้แต่เอาเมียหรือว่าซื้อสิ่งซื้อของ ไปคบหมู่ผู้นั้นดีบ่ดีข่อยก็บ่ได้ว่าเขาคบไปเขาเขาฮักไปเขาฮักนำเบิด อืมเขาฮักไปยายคือกัน
อืม
ยายสวยนี่บ่เคยห้ามหลานเลยเด้ แต่ว่าคันบ่เห็นก็ฮ้นห้อยคือข่อยนี่แหละ
อืม
ฮ้น โทรหามันก็น่ามันอยู่ไสเพิ่นว่า อันเสียงน้อยๆซะละ เมื่อนึงแล้วลงมาจาดข่อยพี่น้อง เมื่อนั้นข่อยลูกก็มาเฮ็ดนั่งกินสิไปวัดข่อยตื่นตีห้าเนาะก็มานึ่งข้าวแล้วเฮ็ดกับข้าวพร้อม
อืม
จังได๋มาปิดไฟปึ๊บในครัวทางอื่นหุงบัดนี่ในบ้านก็หุงแต่ครัวนี่มิด
อืม
สามหลอด เขาก็เลยว่าหึอิหยังเนาะมัน เขาก็เลย ตั้งสติได้ ห้วยยายมื้อนี้วันศีลเด้ข่อยสิเฮ็ดให้กินไปวัดเจ้ามาปิดไฟข่อยเฮ็ดหยังข่อยบ่เห็นหุงเฮ็ดบ่ได้กินเด้เจ้าเขาว่าจังซี่ บ่พอสามสิบนาทีเลยหุงเมาขึ้นเบิดกูหลอดข่อยแล่นเขาได้ยันบ่ของหัวมันยังสวยมาหาข่อยย่านแล้ว ข่อยย่านเขานอนผู้เดียวบ่ได้ซุมื้อนี้ล่ะเขาต้องเป่ายายผิดมานอนนำ ยายผิดกับพี่วิทย์ต้องนอนนำ
ถอดแว่นได้บ่โอ้ยอย่าว่าถอดแว่นดอกพี่น้องข่อยเฮ็ดงานกลางคืนผมบ่ได้นอน
เราเหลี่ยมตา
ผมเหลี่ยมตาผมแสบกระจกนี่แหมหมู่เจ้าก็ได้เนาะบ่ถอดมันสิเป็นหยังโดเนี่ย
เราเหลี่ยม
บ่ถอดมันสิเป็นหยังกำลังเว้านัวหัวม่วนนี่เห็นบ่เนี่ย
คุณน่ะมันเหลี่ยมตาแต่ข่อยอยู่บ่ได้ไปไสข่อยเหลี่ยมตา
แสงแดดมันเข้ามากระจกมันสะท้อนมาผมแล้วผมบ่ได้นอนกลางคืนผมเฮ็ดงานบ่ถอดมันสิเป็นหยัง แสง
บ่ถอดก็เป็นบอยคือเก่า
เออเห็นบ่เนี่ยตาข่อยมึนก็บ่ขึ้นเนี่ย
มาหาลูกพี่น้องมาหาลูกอยู่โรงพยาบาลแต่ว่าลูกเขาก็นอน
ครับผมก็มาจากชัยภูมิลงพึ่งลงเวทีมาเมื่อกี้นี่ก็เลยฝ่าวมาหาลูกเพราะมื้อนี้หมอเสกออกจากโรงพยาบาล
นอนบ่ทันได้ดีจ่อย พอกับมาหา เรามาหาลูกก่อน เราใส่แว่นจังซี่ล่ะเราจังรอกันเราบ่ใส่แว่นเราตา
มื้อมื้อลูกไผ่ซื้อรถอีสมไปให้เด้
รถ
เขินบ่
โอ้ย
คนก็หุ่มถ่ายคลิปติตอนนั้น
ข่อย
<laughs>
ข่อยบ่อยากเว้าเลยว่า
เออ
โอ้ข่อยว่าซื่อๆแม่ข่อยว่าโอ้เพิ่นสิพาแม่ไปซื้อ ทองเนาะก็เลยว่า
เออ
โอ้อย่าเอาตัวลูกมันก็มีแล้วจังซี่นะ
เออ
ในใจข่อยคิดอยากได้รถแล้วแต่ข่อยบ่ปาก ข่อยคิดอยากได้รถไฟฟ้าก็ไปเห็นไทบ้านแพงขี่ คือเขาคือเป็นแต่ไปง่ายแท้ว่าซั่น ก็เลย ลูกพาไปเอาบ่แม่ ข่อยก็ว่ามันแพงข่อยก็เลยว่าเอาดอกลูก มันนี่ก็เลยบอกจูพังพาแม่ไปเบิ่งรถอันไฟฟ้าปะข่อยว่า
อืม
ผู้ลางคนก็แนะนำไปเบิ่งร้านอีห้องแน่ร้านนู่นนี่นั่นแน่ มาบ้านแม่ก็ชวนมาเบิ่งบ้านดินดำมื้อนั้นเขาปิดร้านเนาะเลยบ่เห็นเลยบ่ได้ บ่ได้ก็บอกหัวมันล่ะนายว่าซั่นแม่ว่าจักมันสิถูกสิแพง วางสิล่ะ อาทิตย์หนึ่งบ่เขาขี่เขาเอา รถไปส่ง รถอีสมข่อยเว้ยพาข่อยตกกูแท้สามเที่ยบ่เกือบตาย
<laughs>
ลูกไผซื้อไปให้
อืม
ดีใจว่าซั่นโอ้ก็ขอบคุณเขาอยู่ล่ะพี่น้อง พ่อเขา ห่างเขามีล่ะเขาหูจักคุณคนหูจักนู่นนี่นั่น เอาใจย่าเป็นอยู่ดิลูกไข่ข่อยก็ได้บ่เป็นขี้ร้ายดิ ขี้ร้ายก็คงสุกอยู่ดิ
ถือกันกับยาอยู่
ย่าเฒ่าก็ถือกันดิเล่ากันไปนี่คันละว่าบ่หือล่ะ โทษที่เด้อบ่เบิ่งหน้าคนเด้อยายสวยล่ะ
เออยายสวยคันเราคือคันเราบ่ถือชะตาหมายถึงว่าเราเราเราบ่ถือฐานนี่ยายเรา
อีหลี อืม
สิเป็นคนละแบบได้แม่เนี่ยยังว่าเป็นยุคใหม่ที่แบบว่าเหมือนกับ
ยัง
เหมือนกับคือเขากับคนใดอะเร็วน่ะเนาะแต่ยายนี่เราสิเราสิเบิ่งบักคักพุ่นนี่เราจังสิเราจังสิ
เบิ่งคักๆเราบ่คันว่าเออคันบ่โอเคกับกูแล้วบ่บ่
อืม
ยกมือไหว้ก็ไหว้อยู่กูก็ไหว้อยู่แต่ว่ากูบ่ฮู้จักกูสิกลายปึ๊ดไปเลย สิมาถามนั่งเว้ากันนู่นนี่นั่น ย่ายังสั่นย่ายังสิเอ้ยบ่ได้ยินความเล่าตอบหรอกแล้วสิบ่หัวซ่าแล้วเขาสวนแล้วไปใส่แบกเสียมตะเลยตะเลยพุ่นล่ะยายสวย
อืม
เดี๋ยวนี้บ่มือเบียดฮอดสวนบัก ผักบักพริกบักหยังตายเบิดแล้ว
โหคือคือที่แม่บัดนี้
บ่ฮกแต่ว่ามันตาย
อืม
ฝนบ่ตกมันก็แดดคักแดดแน่หยังก็ตาย
บ่เป็นตะตื่นง่ายดอกพี่น้อง เดี๋ยวคันบ่ทันตื่นผมก็สิได้ลงไลฟ์ก่อนเนาะเดี๋ยวจังลูกตื่นจังไลฟ์ใหม่เดี๋ยว
บ่
ผมก็สิอาบน้ำว่าสิกาว่าจะไปหาหมอ นี่ น่ารักจังเลย หลับสนิทเลยครับ น้องบอยแคมแมม แคมแมมของพ่อครับผม อันนี้น้องเพชร น้องเพชรวันนี้มีเคาะปอดอีกหนึ่งรอบนะครับ น้องเพชรมีเคาะปอดอ่าเคาะเคาะปอดอีกหนึ่งรอบนะฮะ แต่ว่าน้องพลอยนะครับหมอให้ออกแล้วตั้งแต่เมื่อวานแต่ก็อยู่ด้วยกันนะครับผม แคมแมม สวยคุณหมอบอกว่าโครงสร้างร่างกายเขาจะเป็นคนสูงมาสั่น ให้ได้เป็นมิตร เอ่อยูนิเวิร์สให้พ่อกับแม่เด้อสองคนเนี่ย อืมเริ่มเริ่มมีรักยิ้มขึ้นแล้วแม่นบ่
การ
เจ้าแห่งความรัก
ห่อใส่กระบอกของงัดออกด้วยของ
เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังแหละ บางคนอาจสิว่าบ่แม่นเลือดเนื้อเชื้อไขคือสิฮักสิเห่อคักแท้ แต่ผมคือความรู้สึกมันไปหมดแล้วแหมทั้งครอบครัวเลย ย่าก็มีความสุขยายก็มีความสุขเออผมก็มีความสุขแอนก็มีความสุข มัน มันสิต้องการอีหยังอีกแม่นบ่มันก็มีแค่นี้ถึงถึงเขาบ่แม่น อ่าเลือดเนื้อเชื้อไขมันก็ส่ำเหมือน เรามีมันมันมาเกิดความฮักเกิดขึ้นแล้ว แล้วอย่างอีกมุมหนึ่งที่ผมมองก็คือสงสารเด็ก ถึงหลายคนอาจจะบอกว่าเออมาอยู่กับแอนกับบอยแล้วชีวิต ดีขึ้นชีวิตกับอนาคตจะดีแน่นอนที่สุดคือผมก็ต้องเฮ็ดให้อนาคตเขาดีให้เป็นคนดีของสังคมอยู่แล้วแต่ว่าอีกมุมหนึ่งคือเขา พลัดพรากจาก ผู้ให้กำเนิดจากบ้านเกิดเมืองนอนอันนี้ในมุมนี้ก็น่าสงสารนะ